ทุกคนคืออันนี้คือ10ใจเรามาแพ็คการ์ดแบบใส่อารมณ์โอ๊ยไม่ได้ใส่อารมณ์นะคะทุกคนแบบแพ็คการ์ดแบบอันตรายเด้อ
อันนี้คือแฟ้มการ์ดที่เราซื้อมา โอ๊ยเปิดยากมาก เอาวันนี้ อันนี้คือแพ็คการ์ดเล่นๆนะจ๊ะไม่ได้แพ็คการ์ดจริง โอ้ยเอาไปวางก็ยาก นี่นะคะการ์ดคือแบบอันนี้คือแบบรูปนะจ๊ะต่อไปเรามาใส่ซองกัน1 2 3ใส่ซองเสร็จแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือซองนะจ๊ะอันนี้คือซองที่ใส่สติกเกอร์มานะต่อไปเรามาเอาของแถม ASMR กันโอ้ยของแถมก็ยากยากกระดาษก่อนนะทุกคนอันนี้คือเราแบบมีเยอะมากเลยนะเอาแค่นี้แล้วกันโอ้ปิวต่อไปเราจะมาเอาสติกเกอร์ของแถมกันคือสติกเกอร์ของแถมคือเรามีเยอะมากเลยค่ะทุกคนเราซื้อมาเป็นล้านอัน <coughs> เพราะตรงนี้คือไม่สบายอ่ะนี่นะคะสติกเกอร์ที่ซื้อมาใหม่คืออันนี้แบบโอ๊ยแค่นี้แหละคือสติกเกอร์คือแบบมันยังเหลือเยอะอยู่เลยเอาลืมเอา Post-it Post-it คือมีล้านอันเอาไว้ติดกราฟเอ็ดอุ้ยทุกคนพูดผิดเราจะมาใส่ซองกันใส่ซองนะแกทุกคนโอ้ยเอาซองก่อน1 2 3คือเราเพิ่งใส่แค่นี้แต่กระดาษอันนี้เราจะไม่มันจะใส่ได้หรือไม่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็เลยพับนะจ๊ะทุกคนอันนี้คือแบบแพ็กการ์ดเล่นๆนะไม่ได้แพ็กการ์ดจริงเนาะถ้าแพ็กการ์ดจริงอะมันเราไม่ได้แพ็กการ์ดจริงนะคะอันนี้คือช่องแพ็กการ์ดแบบเล่นๆนะจ๊ะมันไม่ได้แพ็กการ์ดจริงเด้อ โอ้ย ใส่ก็ยากไม่ง่ายเลย โอ้ย ไม่ต้องใส่แล้ว โอเค แค่นี้พอนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอฝากกดติดตามเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวของทุกอย่างอยู่บนโต๊ะเรานะคะ ทุกคนกดใจให้เยอะๆเลยนะ